ยกมือขึ้น หืม <laughs> น้ำปั่นเก่งไหมครับ น้ำปั่นเก่งไหมครับ เก่งไหมนี่แม่ ไหนยิ้มใส่ดิ ยิ้มใส่ย่าสิ อ้าว ทำไมไม่มองเลยเนี่ย มัวแต่ดูการ์ตูนเหรอ น้ำปั่นดูอะไร ดูอะไร ดูอะไรบอกย่าสิ ดูอะไรครับ ทำไมไม่พูดเลยครับ <laughs> ปั่นครับ ปั่นเอ้ย ดูอะไร ฮะ ดูอะไร ดูอะไรครับ หึ ดูอะไรครับ
วัว
ดูอะไร ดูอะไร บัวเหรอ ใช่ไหม ใช่บัวไหม ใช่บัวไหม หืม เดี๋ยวไปจับ ใช่บัวไหมนี่ ฮะ
วัว
บัว <laughs> ตัวโตไหม ตัวโตไหม ตัวโตไหมลูก บัวตัวโตไหม